มาบ้านมองไข่พี่น้องเป็นงานบุญบังไฟแสนพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวงานบุญบังไฟคือเก่างานนี่บอกเลยเลยว่าขาเจ้าลินกี่ตมมารีหรอพี่นอ <c oughs> ้องเดี๋ยวเอาไปเบิ่งยานาทานบังไฟเนาะว่าขาเจ้าลินสำเร็จกิตตม <c oughs> งานนี้เพื่อนที่น้าเพื่อนที่นาทานบังไฟมันกว้างพี่น้อง คนกับมาจุ่มอยู่คนเดียวกันเลยหลายงานในริ่นกิตมขนาดที่นอ้องเบิ่งแต่ละคนนี่แต่กิตม์ Boa tarde กำลังยื่นเสียงบรรยายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเครื่องเสียงหลายแล้วก็มันองนอ้กระถึกงานนี่เป็นงานกีตมอมกีตมตั้งหนาผมมีผู้อดไกล้าไปไกลพี่น้องเพราะว่าแต่ผู้มาหามงานเจ้าของช่องยูทูบเนี่ยก็ประกาศไปไกลคือกา,ไไก,การปลอมมีปลอมมีช่องหนึ่งช่องหนึ่งถือกล้าลงกีตมแล้ว <c oughs> พูดอะไไปไกลฮะมันล่งบดกีตมนะกีตมกบ็บันจะไปตะลงดอกพี่น้องแต่ว่ามันจําเป็น <c oughs> มันจําเป็นต้องได้ลงวางไปหน่อยก็ับเต่าเก็บ ทานเรียบร้อยแล้วบางไฟไง่ายยังหลายพี่น้องงานนี้มีแต่บาง,นนกกไ,งไฟแซนเราจะหลายไฟแสนทอหาบางไฟแสนทอหาเราเป็นค่ายมาจากประเทศลาวเองเบิดทุกบ้างเลยพี่น้องมาจากค่ายเกตมมนี่อยู่พกบ้างเหลือหั่นกระแมนค่ายดอกโเกี้ยวกกบมาแต่เบิงบ้านเนาะคือว่าบางไฟมานนี่แต่ละบ้างพี่น้องบางไฟแซนขข้นงามขข้นดีเบิดชุกบ้างเนาะบ่มีปัญหาจากบ้างแต่ว่านี้มันจะจุดเบิดแต่ว่าตามที่เราเบิ่งมา ที่ว่าขึ้นง่ามเบิดกูบังเลยบ้านมีบางได้มีปัญหาเนาะอันนี้คือเอาขึ้นฐานอยู่ในแมนบางไฟคไ่ายเกตมานี่เนาะนาซีแมนค่ายเกตมานี่อะไรพี่น้องเบิ้งโลโก้ผลสีเหลืองจากบ้าน่าโพพี่นอ้องมาจากบ้าน่าโพเนี่ยมาจากบึงวะเนาะบางไฟก็มีอยู่สามค่ายเมื่อนี้สลด์จะเป็นบางไฟแสนพี่นอ้องงานนี้สถานที่จุดบางไฟมันแคบคนก็เลยมาหุ่มอยบอนนี้พีน่พนอ้อง แต่แว่าเขาเจ้าเมื่อน้ำเน่ยก็ร้ายเต็มแล้วเพราะว่ามันคําเน่ยเขาอยานกี่ตม้มแน่มันมีหลายอย่าง <c oughs> <c oughs> มีข้าวหมูเหลือบางไฟบัดแน่นวันรุ่งวา เกลอว่าบางไผ่แสนเมื่อนี้นะสมบูรณ์แบบเพื่อตึกบางพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีบางหนึ่งเนาะที่ว่าบบขึ้นบบขึ้นแต่ว่ามันสูบค่าฐานเอาคิดว่าบางไผ่นี่ถ้าว่ามันสูบค่าฐานนี่ยดีกว่าบางไผ่แตกพี่น้องถ้าว่ามันแตกมันอันตรายเนาะแต่ว่ามันสูบค่าฐานนี่คือแบบบ่มีอันตรายอย่างนอกจากควันพี่น้องนอกจากควันที่ว่าส่งกลิ่นเหม็นเนาะการหันก็คือแบบบ่มีอันตรายอย่างเลยนี่ค่ะปุยยิ่งยับหุดบางไผ่กังพี่น้องเนี่แหละ มีหอดผู้หญิงอันผมหัวบางทายเนาะแต่ว่าเ vale อาถ่ายบ่ทันพี่น้องจั <c oughs> บจูดเลยงามๆคือเฮาเอาอีแลไปจับไห้เขาค่ะ บุมีเจ้าบ้าเอินใส่เอินหาตากล้องได้หนขึ้นมาตลอดไปเลยเนาะเสือขาวไปพี่อย่างเอินใส่เอินหาเยาวันโบรานแล้วเดือนเจ็ดแล้วจีฮอดเดือนเจ็ดบนเก้ายามกินดองแล้วมาพูดนันไปนะเซ็นสัญญาไว้ก็ได้ดวยตาสุกอยู่บนซ่ดเข็มก็สิแหล็ปเป็นกอข้าวเฮียปุ้ยเจ้เข็มอ่ากําลัง i